กินข้าวกองวันนี้ขอเสนอไก่คั่วพริกเกลือ และไข่เจียวไส้กรอกจ้ะ วัตถุดิบของเราก็มีดังนี้นะจ๊ะ ไก่คั่วพริกเกลือก็ต้องมีเกลือมีพริกและมีไก่นะจ๊ะ ผักชงผักชีก็มา น้ำมันต้องมีนะจ๊ะอันนี้ทั้งหมดคือวัตถุดิบของเราในวันนี้นะจ๊ะ จดไม่ทันเดี๋ยวขึ้นให้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องรีบ อันดับแรกรสดีโรยไก่ก่อนเลยจ้ะ ขาดไม่ได้ต้องหมักไก่กันก่อนเลย ใส่เครื่องปรุงลงไป เพื่อจะหมักไก่ก่อนนะจ๊ะ เทเทเทเหยาะเหยาะเหยาะ ขยำ เท่มาก เป็นการใช้ถุงมือแบบ น่ารักมาก สักพักมือเขียว เพราะว่าเลือดไม่เดิน นะจ๊ะ ขยำไป รีบขยำนะจ๊ะ เดี๋ยวมือซีดก่อน หลังจากนั้นทิ้งไว้จ้ะ เรามาตำกระเทียมกัน ตำกระเทียมแม่บ้านแม่เรือน โขลกให้ดังไป3บ้าน8บ้าน อ่ะตักกระเทียมเอาพอหยาบๆนะจ๊ะไม่ต้องละเอียดมากแค่พอหยาบๆเดี๋ยวตอนคั่วแล้วกระเทียมหาย ตามด้วยรากผักชี พริกขี้หนู ปรุงรสเล็กน้อย และก็ตำต่อไปจ้ะ ตำให้แหลก แนะนำเป็นครกหินนะจ๊ะ ถ้าครกไม้เมื่อยจ้ะบอกเลยอ่ะตำได้ละพอหยาบๆ ตักขึ้นมาเตรียมไว้เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย ไก่ที่หมักไว้เมื่อกี้ คลุกแป้งจ้ะ แป้งทอดกรอบแป้งโกกิยี่ห้ออะไรก็ได้ให้มันกรอบ คลุกไปจ้ะ เป็นแป้งไม่ต้องผสมน้ำนะจ๊ะ คลุกแป้งแห้งๆไปเลย คลุกคลุกคลุกให้ทั่ว ในระหว่างที่เราคลุกแป้งเสร็จปั๊บน้ำมันร้อนพอดี ทอดจ้ะ เอาลงไปทอดเลยเห็นไหมจะเดือดปุดน่ากิน ขั้นตอนนี้นะคะถ้ากลัวน้ำมันแนะนำว่าให้ ใช้แฟนทำจ้ะ เหลืองแล้วแม่ ดีมาก น่ากินมาก ไม่ต้องคั่วแล้วไหมตักข้าวเลย ไม่ต้องผัดแล้วแหละ กินข้าวไก่ทอด เที่ยงแล้วหิวแล้วเนาะ อ่ะหลังจากไก่ พลิกด้านแล้วเนาะเริ่มเหลืองแหละ และไก่ก็สวยงาม ในระหว่างที่รอไก่สวยงาม เราสามารถ เต้นแอโรบิกก่อนได้ สัก2กระบวนท่าแล้วค่อยมากลับไก่ ตักไก่ขึ้นทัน ถึงแม้ว่าเราจะกิน เราก็แข็งแรงจ้ะ อยากจะบอกว่ากินวันนี้ ควรทอดไก่ตั้งแต่เมื่อวาน เป็นเมนูที่ใช้เวลาพอสมควร เมื่อคิดว่าด้านในด้านนอกสุกดีแล้ว ตักขึ้นจานเลยจ้ะ กระเทียมลงไปจ้ะ กระเทียมลงไปทำอะไรเจียวจ้า เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมกรอบ เมื่อกระเทียมเหลืองหอมกรอบแล้ว เอาขึ้นให้เรียบร้อย พักไว้นะจ๊ะ พักไว้อย่าเพิ่งราดนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำมันออกนะจ๊ะ เหลือไว้นิดๆหน่อยๆพอ เอาพริกกระเทียมรากผักชีที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี้ ลงกระทะเลยจ้ะ และผัดให้หอม ผัดให้หอมเลย ได้กลิ่นไหมจ๊ะ หอม จามไป8บ้าน ไก่ที่ทอดไว้เมื่อกี้ลงไปคลุก ตามด้วย น้ำปลา รสดีอีกรอบ พริกไทยใส่เข้าไปจ้ะ และกระเทียมที่เราเจียวไว้ใส่ลงไป คราวนี้เราก็คลุกจ้ะ คลุก ไก่คั่วพริกเกลือเนี่ย อย่าใส่น้ำมันเยอะนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นผัดนะจ๊ะ คั่วก็คือแห้งๆนะคะที่รัก แล้วตามด้วยหอมผักชีโรยจ้ะ แล้วก็คั่วไป คั่วแห้งๆ พลิกไปพลิกมา เอาล่ะ เป็นอันเสร็จพิธี จัดจานจ้า แล้วก็ เครื่องก็โรยจ้ะ เพื่อความอร่อย สมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้ะแม่ กินเข้าไปจ้ะ มีประโยชน์ ช่วงโควิดนะจ๊ะ สมควรอย่างยิ่ง อันนี้ไข่เจียว สงสัยไฟจะแรง วิธีการทำไข่เจียวไฟแรงนะจ๊ะ วัตถุดิบมีดังนี้จ้ะ อันดับแรกตอกไข่ 3 ฟอง จุกจุก เอาให้อิ่ม อ๋อ เกิน ตักคืน ไม่ใช่ เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน ปรุงรสเฉพาะไข่แดงก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เจียวจ้ะ พอตีไข่แดงเสร็จปั๊บ ลงไปคลุกกับไส้กรอกเลย เครื่องปั่นต้องมาจ้ะ ปั่นไข่ขาวนะจ๊ะ ให้ขึ้นฟู ให้ขึ้นฟูจ้ะ ฟูแล้ว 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 อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะจ๊ะ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ทำวิธีเดิมได้เลยจ้ะ ทำวิธีปกติได้เลย เย็นแล้ว พอไข่ขาวขึ้นเนียนเป็นก้อน ก็เอามาคลุกเลยจ้า คลุกกับไส้กรอกและไข่แดงเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ คลุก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 ไปคลุกมาคลุกไปคลุกมาจนนวลเนียนนะจ๊ะ เมื่อนวลเนียนแล้วก็เอาไข่ขาวที่เหลือลงไป เทให้หมดจ้ะเสียดาย ไข่แพง ยุคนี้ต้องประหยัด เอาให้หมดทุกเม็ด แล้วก็คลุก แล้วทำไมไม่เททีเดียว หิวแล้วนะ นี่กะจะกินข้าวกองตอนนี้ต้องทำงานต่อแล้วก็ยังทำกับข้าวไม่เสร็จ กระทะใบเดิม เทไข่เมื่อกี้ลงไป ปิดฝา ถอดปลั๊กแล้วนอนจ้ะ ไม่ใช่ ยังไม่ต้องพลิกไข่นะจ๊ะ ปิดฝาไว้เฉยๆ อ่ะ พลิกดูซิ เป็นเยี่ยงไร นั่นไง ไข่ไฟแรง เหมาะกับคนไฟแรง เมื่อไข่สุก น่ะ แรงสองด้านเท่าๆกัน จัดเสิร์ฟคู่กันไปจ้ะ และตัวตายตัวแทนของเราในวันนี้ เชื่อได้ว่าน่าจะรอดปลอดภัย คำที่หนึ่ง เหมือนไม่อิ่ม คำที่สอง รสชาติเหมือนไม่ได้ มือดีกว่า เหมือนไม่อิ่ม เอาให้จุก เดี๋ยวนอนไม่หลับ เต็มที่ กินเต็มที่เอาที่สบายใจ จุกจุกไปเลยจ้ะ กินข้าวกองวันนี้ ก็ขอเสนอ กินอย่างไรให้จุก หลังกินแล้วก็ต้องไปนอน ไปดีกว่า เริ่มง่วงแล้ว บาย